อำเภอนั้น จังหวัดนครศรีธรรมราชรับจ้างกรีดยาง พอมาปฏิบัติธรรมเขาร้องไห้วิ่งรอบวัดเลย เสียใจที่สุดต้องไปวงพ่อผมต้องไปคืนดีต้องไปคืนดีต้องไปคืนดีจะไปหาพ่อจะไปหาพ่อนี่รำลึกชาติได้อย่างนี้ ดูที่ต่อยพ่อไม่ได้รำลึกได้เลย ไม่เคยส่งเงินเดือนพ่อแม้แต่ตังเดียว แล้วตัวเองก็เป็นจ่าอยู่นั่นไม่เป็นนายทหารเลย เลยอาตมาก็บอกอย่าเพิ่งไปเหลือ3 วันจะจบ อย่าเพิ่งไปยังไม่ได้เวลา เลยไปนั่งห้องกรรมฐาน ลักเทียนแพที่อยู่กุฏิไป ห่อไปซะดีเลย แล้วพังประตูไปเลย ไปขึ้นรถตะตังก็ไม่มีไปถึงนครศรีธรรมราชไหว้เขาเรื่อยไป เลยวันจบรายการอาตมาให้ทหารตามไปสิ ว่าจะไปจะเป็นตายร้ายดียังไงจะเป็นบ้าบอคอแตกไปละมั้ง เลยในสุดไปถึงบ้านเขาจนได้ แล้วไปแสวงหาพ่อเขา พ่อเขาก็จำลูกไม่ได้นะไปมีหนวดมีเนิร์ดไว้หนวด นะแล้วก็ผมจะขาวแล้วเนี่ย พ่อเขายังไม่แก่ ไปถึงว่าเนี่ยเป็นพ่อชื่อนี้ใช่ไหมเนี่ยนานแล้ว ไม่ได้ไปจนเป็นจ่าอายุมากใกล้จะ สอบจะนายทหารไม่ได้อายุจะเกิน ก็ไปขอกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอติตังโทสังโยโทโสมาโทษอะไรความผิดอะไรพ่อก็ร้องโฮขึ้นมาไอ้แม่เลี้ยงก็มาช่วยร้อง และไอ้น้องเลี้ยงอีกก็มาช่วยกันร้องไห้นี่ตามคำเล่า น้ำตาร่วงหยด บอกพ่อให้โหสีลูกเถอะ ลูกที่ต่อยพ่อไปแล้วก็ไม่ได้ดูแลพ่อเลย นี่รำลึกชาติอย่างนี้เนี่ย ไม่ใช่หมายความว่าพระที่ไปในป่ามาเห็นโยมรวยๆหน่อย โยมมาชาติก่อนเป็นโยมอุปถากอาตมา แล้วก็โยมก็ลองนั่งดูเห็นท่านดีๆท่านเป็นโอ้โหพระอรหันต์ลองนั่งดูบ้างโอ้ยจริงแล้วพระคุณเจ้า เมื่อชาติก่อนนี้ฉันก็เคยไปอยู่กับท่านเป็นลูกฐานเลยถวายต้อง5-6 ล้าน นะ นี่เล่าสนุกเล่นเรื่องจริง ไม่ใช่รำลึกอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะผ่าไปรำลึกอย่างนี้กันตีกันตายหมด มันจะมากไป รำลึกชาติถึงบุพการีได้อย่างนี้ ในที่สุด จ่านั้นก็ส่งพ่อเดือนละ100เพราะลูกหลายคน แล้วก็เอาของขนมมาให้พ่อแม่วันเกิดก็พาเมียมา เนี่ยปฏิบัติธรรมมันคิดได้ ไม่ใช่คิดเป็นยาสูงอ้อยต้องไปสวรรค์นิพพานไม่ใช่เอานี่ก่อน เลยนะเข้าก็มีโอกาสสอบนายทหารสอบนายทหารได้ นี่กตัญญูตเวทีเกิดขึ้น ลืมพ่อซะเลยพ่อก็ลืมลูก เพราะต่อยพ่อตกไปถุนเลยฟันหักสองซี่ไปยกไปทำนาเหนือเลย ฟันหักเลย นี่เห็นไหมชัด นี่รำลึกอย่างนี้บางคนไม่มีรำลึกถึงใครเลย ไม่รำลึกพระคุณถึงคน ไม่รำลึกถึงพระคุณของสัตว์ที่เลี้ยงไว้แต่ประการใด ไม่รำลึกถึงชาติภูมิมาติภูมิแหล่งให้เกิดความดีและแหล่งให้เกิดวิชาการ ไม่นึกถึงครูบาอาจารย์แต่ประการใดไม่นึกถึงเครื่องอุปกรณ์ใช้สอยที่อยู่ในบ้านและโรงเรียนแต่ประการใด ก็ปล่อยมันทิ้งเกะกะไปเนี่ยคนพนี้ไม่มีธรรมะ ไร้ธรรมะจริงๆเหตุผลตาไม่มีทรัพย์หูไม่มีทรัพย์ปากไม่มีทรัพย์ แต่โยม หญิงโยมชายก็ดีถ้ามีลูกสาวมีลูกชายจะต้องการมีลูกสะใภ้ลูกเขยไม่ต้องไปเอามีโรงสีโรงน้ำแข็งหรอก ดูเดินมาในบ้านเราก็รู้ไอ้คนนี้ตามีทรัพย์ไหมหูมีทรัพย์ปากมีทรัพย์ไหมดูเท่านี้ เดินมานี่เห็นเนี่ยเกะกะเหยียบมันเลยอย่าไปเอานะ เห็นอะไรเหยียบเลยเกะกะเพราะไม่อยากเอาไหนเลยเนี่ยยานะ นึกว่าเอาพระเพลิงเข้าบ้านเลยนะแต่เป็นลูกเขยแล้วเป็นลูกขาย ถ้าเป็นลูกสะใภ้ก็เช่นเดียวกัน นี่เอาคุณสมบัติตรงไหนไม่ใช่เอาไปคนมีเงินมีทองก็หาลูกเขยอยากได้เป็นคนรวยจะไปเอาเงินของเขาหรือยังไงไม่คิดจะทำมาหากินมั่งหรือ นะ เรื่องจริงไหม ยอมชื่นใจ ที่พูดนี่จริงไหมเนี่ย แล้วลูกสะใภ้กับแม่ผัวไม่เคยถูกกันเพราะอะไร โยมผู้หญิงตอบให้อาตมาฟังสักข้อที่ถูกสเปคไหม แม่ผัวกับลูกสะใภ้ทำไมไม่ถูกกันเพราะอะไร ตอบ ตอบสักคนที่เนี่ย โยมผู้หญิงเคยเป็นลูกสะใภ้เขาแล้วเนี่ย ไอ้คนที่ไม่ค่อยชอบแม่ผัวไม่ถูกกันเพราะอะไรนะ เอาละตอบได้ทุกคนแหละ แต่ไม่กล้าตอบในที่ประชุมเพราะปฏิบัติธรรมเขาห้ามพูด กินน้อยนอนน้อยพูดน้อยมาก และทำความเพียรมากแต่สำคัญคุยกันมาก ตอนนี้ที่คุยกันมากนัก นี่ ตอบได้ข้อเดียว ตอบเจาะให้ลึกหลายชั้นก็คือลูกสะใภ้ก็ดีแม่ผัวก็ดีปฏิบัติธรรมะเข้ากันได้ โดนางวิสาขามหาวาสิกาเนี่ย พ่อผัวแม่ผัวเกลียดพระพุทธเจ้า เกลียดพระพุทธเจ้ามาก เจาะเข้าไปสิ แต่ทีนี้ต้องจำเป็นเศรษฐีจะเศรษฐีด้วยกันก็ไปขอนางวิสาขามาอยู่ในบ้าน พ่อผัวแม่ผัวเห็นไหม แต่พ่อผัวแม่ผัวก็มีสัญญากัน แต่ลูกสะใภ้ก็บอกว่าดิฉันต้องทำบุญเนี่ย ถ้าไม่ทำบุญฉันมาอยู่บ้านคุณไม่ได้ บอกฉันอยู่ที่บ้านฉันบ้านฉันก็มีกินเป็นเศรษฐีด้วยกัน พอผัวก็เอาบอกตามใจทำอะไรก็ตาม นางลูกสะใภ้ก็ นางวิสาขาใส่บาตรทุกวัน พอผัวก็เอาแล้ว ล้างผลาญ ทำบุญก็ไป นะเข้าก็หมด อะไรต่ออะไรอะไรว่ากันไปพอผัวว่าลูกสะใภ้ แม่ผัวก็ว่าลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้ก็แจ๋วเลย พูดลอยๆ คุณพ่อคุณแม่กินบุญเก่า ฉันเนี่ยทำบุญใหม่นะเข้าจะรวยใหญ่เห็นไหมเนี่ย โกรธเลยโกรธแล้วต้องฟ้องหย่าแล้วต้องไล่ลูกสะใภ้ออกจากบ้านไป ไปก็เชิญพราหมณ์8 คนมาตัดสิน ก็ให้สัญญาไว้ พราหมณ์ก็ถามบอกว่าวิสาขาทำไมไปว่าพ่อผัวเขาล่ะ ไปว่าพ่อผัวเขาเสียหาย มีเรื่องอะไรแล้วไปว่าพ่อผัวเขา ดิฉันใส่บาตรค่ะ พระพุทธเจ้าเสด็จมาพระสาวกพระอรหันต์ทั้งนั้น ดิฉันก็ใส่บาตร เพื่อสร้างบุญใหม่ นะแต่พ่อนั่นน่ะมาว่าดิฉันกินบุญเก่าบุญทานไม่ทำ แล้วก็หันหน้าเข้าไปหาฝาหันหลังให้ เลยพราหมณ์ก็บอกเอาไง เอายังไงนางวิสาขาไม่ผิดนะ ท่านเศรษฐีกินบุญเก่าแท้ๆเนี่ยบุญใหม่ไม่เคยสร้าง นางวิสาขาก็แสดงออกว่าเอาละ คุณพ่อคุณแม่คะ ฉันจะขอลากลับบ้านละ ไม่อยู่ ในสุดก็ต้องดึงวิสาขาไว้ก่อน นี่เห็นไหมพอดึงไว้นะเข้า ทำบุญทำทานนะเข้า ก็ชักจูงไป เข้าวัดเข้าว่าเห็นต้อง ถูกต้องทุกประการ และนี่ก็ขออนุญาตว่าจะนิมนต์พระพุทธเจ้ามาเทศในบ้าน อ้าว ก็ตกลงกันอย่างนั้นเทศได้แต่เราจะไม่ฟัง เทศก็เอาม่านกันแล้วไปฟังเมืองโน้น ลักฟังนะฟังไปฟังมาก็เกิดศรัทธาเลื่อมใส เลยก็เกิดเข้าวัดนับถือพระพุทธเจ้า เลยก็ยกลูกสะใภ้เป็นแม่มาจนบัดนี้ลูกสะใภ้เป็นแม่เลย นี่เป็นอย่างนี้ แต่ไอ้พ่อแม่ผัวกับลูกสะใภ้ไม่ถูกกันตอบให้ลึกซึ้งลงไปให้หลายชั้น คือผู้นั้นไม่มีปฏิบัติธรรม ถ้าปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องรักกันแม่ผัวเนี่ยอาตมาเนี่ยบางคนเขามาพูดบอกหลวงพ่อคะแม่ผัวฉันแย่จัง แย่ยังไง ด่าฉันทุกวัน ด่ายังไงเอาฉันไปพูดนอกบ้าน นะแล้วอาตมาก็ไปเจาะไปสืบดู ไม่ใช่แม่ผัวคนเดียวเนี่ย นะไอ้ลูกสะใภ้ก็เอาแม่ผัวไปนินทาเหมือนกัน นี่ที่ตรงนี้ ต่างคนต่างนินทากันอยู่ด้วยกันได้ไหม อาตมามานึกในใจถ้าเป็นผู้หญิงนะถ้าเป็นลูกสะใภ้แม่ชื่นจิตนะ ชูจิตชื่นจิตชื่นใจรับรองจะถกหนังหัวซะเลย อ้าวจะไปยากตรงไหนนะ คุณแม่ชอบอะไรหาให้ซักผ้าให้เสร็จเลยทำกับข้าวให้เสร็จชอบมาก็หามาให้ชอบอะไรไปเอาให้ดูสิจะถกหนังหัวได้ไหม ได้ไหม เป็นพยานหน่อยสิ ได้สิจะได้เป็นพยาน ง่ายนิดเดียว นี่อยู่ในธรรมะ ถ้าไม่ปฏิบัติธรรมะไม่ต้องลูกสะใภ้ก็พ่อ แม่ผัวไม่ถูกกันอย่างนั้น ขอฝากไว้เป็นทัศนศึกษา เลยนางวิสาขาเป็นแม่ พ่อผัวแม่ผัวเรียกแม่หมด เป็นแม่แบบแม่แผนแม่ที่ดีงาม มาจนบัดนี้แล้วก็นางวิสาขาชอบทำบุญทำทานมีอายุอานามถึง120 ปี มากพุทธเจ้า โยมรู้ไหมใครอายุเท่ากับนางวิสาขามั่งตอบสักคนดิ มีใครมั่งนะ อายุเท่านางวิสาขา ตอบดิคะ พระมหากัสสปอายุเท่าไรคะ พระอานนท์อายุเท่าไรคะ เอาละดีไม่ต้องตอบเพราะว่าปฏิบัติธรรมเขาห้ามพูด เอาละสมควรแก่เวลานะมันก็ดึกแล้วเดี๋ยวอาตมาจะต้องรีบเดินทาง ไปในค่ำคืนวันนี้เช่นเดียวกันเพราะนั้นก็ขออนุโมทนาขอฝากความซึ้งใจกับคุณโยม แม่ด็อกเตอร์สิริกลินชัย ทั้งมีอายุอานามก็มากหลาย มีผลงานอย่างชีวิตมีค่าสมบูรณ์แบบ ชีวิตของท่านคุณแม่พร้อมด้วยชูจิตและก็ท่านอธิบดีวิเชียร พร้อมด้วยคณะ แม่ชีลำจวน ทั้งหมดนี้ ชีวิตมีค่ามาก เวลามีประโยชน์ และคุณแม่ต้องเดินทางต่อไปอีกที่โน่นที่นี่บัญชีเต็มไปหมดนั่นเวลามีประโยชน์ของคุณแม่ ชีวิตมีค่าที่ทำประโยชน์ต่อประชาชน ทำประโยชน์ต่อประเทศชาติ ทำประโยชน์ต่อพระศาสนา ทำประโยชน์ต่อองค์พระมหากษัตริย์ขัตติยราชประเพณีขวัญใจประชาชน เป็นผู้ที่รักในความดีเสียสละได้ ทุกประการ จึงมีงานให้เป็นประโยชน์ ชีวิตมีแต่ประโยชน์ เวลามีแต่ประโยชน์นี่ไม่มีโทษแต่ประการใด ญาติโยมทั้งหลายเอ๋ยเราเกิดมาก็พยายามพิจารณากรรมฐานไว้เพื่อรอเวลาตายด้วยการสร้างประโยชน์เถิด มีเพื่อรอเวลาหมด เสียเพื่ออะไรเพื่อได้ มีเพื่อหมดได้เพื่อเสีย ขอฝากไว้เจอเพื่อจากพบกันเมื่อพลัดพรากจากกันไปไม่มีวันกลับมา จงสร้างความดีต่อกันหันหน้าเข้ามาหาการปรึกษาปรองดองเป็นญาติพี่น้องร่วมกันเถิด จะได้ประเสริฐต่อกันคุ้นเคยกันในวันนี้ ปรึกษาปรองดองกันต่อไปเข้าใจกันได้เข้าใจกันดีเราจะได้มีปัญญา มีอะไรเอาไว้พึ่งพาอาศัยกันในอนาคต เพื่อโลกมันกลมมีโอกาสจะไปเจอกัน ชีวิตมันสับสนอลหม่านเช่นนี้ เรามาสร้างความดีในธรรมะปฏิบัติได้ จะได้แก้ปัญหาไม่สับสนเพราะชีวิตของเรานั้นสับสนเหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์ผลัดกันลงผลัดกันขึ้นเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็วัน น่าเสียดายเวลามาก เพราะฉะนั้นอย่าให้ชีวิตสับสนเช่นนั้นเลย จงสร้างดำเนินวิถีชีวิตไปถูกต้องโดยกฎจราจรของชีวิตเถิด จะได้ประเสริฐกันต่อไปชีวิตช่วงจังหวะ ก้าว ให้ถูก ท่านทั้งหลายเอ๋ยเกิดมาก็ตามในสากลโลกนี้ชีวิตต้องพึ่ง ชีวิตต้องพบทุกอย่าง ชีวิตต้อง เพียรชีวิตต้องพัก ทุกประการแล้วชีวิตต้องพึ่งออกมาจากท้องแม่พึ่งพ่อแม่ตลอดมา ตั้งแต่คับพาถึง20ชีวิตต้องพบแล้ว21ถึง40พบทั้งดีทั้งชั่วเอาชั่วทิ้งเสียเอาดีเข้ามาใจ ท่านจะได้เกิดประโยชน์ในชีวิตต่อไป ชีวิตต้องเพียรแล้ว41ถึง60 45ขอให้มีหลักฐานขอมีบ้านให้ลูกหลานอยู่ ท่านทั้งหลายอย่าเสสวนหวนหาตั้งหลักฐานซื้อที่ซื้อทางซื้อบ้านซื้อช่องไว้ให้ลูกอยู่ ต่อไปชีวิตต้องจำพักแล้วไม่มีโอกาสอีก61ถึง75ชีวิตต้องจำพลาดจากกันไปแล้ว76ถึงวันตาย ไม่มีโอกาสกลับไปได้แล้ว ขอฝากท่านทั้งหลายเป็นโอวาทในวันนี้โดยทุนาการขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศลทั้งหลายที่มาสร้างสรรค์ฐานะ7วัน7คืน8วันก็ดีในวันนี้ ขอกุศลบุญญาราศีของคุณแม่ก็ดี ตลอดกระทั่งของโยลูกโยคีทุกท่าน ได้สร้างไว้ให้แก่ตนเป็นผลงานของชีวิตในอนาคตเบื้องหน้าเพื่อต้องการไปสร้างฐานะในครอบครัวให้ดีมีปัญญา สืบไปในอนาคตวันข้างหน้าสมปรารถนาทุกประการหลักฐานก็จะเกิดขึ้นขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขสันต์นิรันดร ขอจงเจริญจตุพิธพรชัยสี่ประการ มีอายุขอให้ยืนนานวโนพิพันธ์ผ่องใสสุขขังให้สุขภาพกายอนามัยทุกท่านโปรดได้ใจดี โรคภัยไข้เจ็บของท่านมีก็โปรดหายสิ่งทั้งหลายที่คิดไว้ในบัดนี้น่ะและจะคิดต่อไปโอกาสหน้าจงพลังงานให้เกิดความสำเร็จประเด็จผลสมเจตจำนงความมุ่งมา่ปรารถนา ด้วยการทุกๆท่านณโอกาสบัดนี้เทอญ
สั่งสอน ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้นำความรู้นี้ ไปประพฤติปฏิบัติต่อไป แต่จดจำไว้ตราบชั่วชีวิต ของข้าพเจ้าทั้งหลาย คุณธรรมกรรมดีอันใด ที่ได้ประกอบบำเพ็ญเพียรมา ทั้งทานศีลและภาวนาแล้ว ขอมหากุศลทั้งมวล จงเป็นพลวปัจจัย คุ้มครองหลวงพ่อ อันเป็นที่เคารพรักสูงสุด แด่ท่านผู้บริการทั้งหลายบริวารหลวงพ่อ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากโรคาพยาธิใดๆ ปราศจากอุปสรรคอันตรายใดๆ ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ขอให้หลวงพ่อมีอายุยั่งยืนนาน ได้เป็นร่มโพร่มไทร ของปวงชนทั้งหลาย และข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มาพึ่งบารมีของหลวงพ่อ ทุกครั้งทุกคราวที่ได้มาพบ มาปฏิบัติธรรม ก็ได้รับความสุขสะดวกทุกสิ่งทุกประการ ซึ่งเป็นบารมีของหลวงพ่อแผ่ไพศาล ตลอดมา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ระลึกถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่ออยู่เสมอ ในการเวลาที่ได้มาอยู่ร่วมกันนี้ หากข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ผิดพลั้งล่วงเกิน ต่อหลวงพ่อ จะโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลังก็ดี ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบนมัสการขออภัยต่อหลวงพ่อ ขอจงได้งดโทษ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีกายบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์และจิตบริสุทธิ์ กับหลวงพ่อ ตลอดไปชั่วกาลนาน อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องของพระจรนะคะ ดิฉันก็ ขอบริจาคปัจจัยกับหลวงพ่อร่วมกุศล ที่ทาสีตึกของคณากับหลวงพ่อด้วยนะคะ แล้วก็ทราบว่าพระจรจะได้สึกในวันที่ 26 กุมภา คุณพงษ์พัฒน์ชินวรโสภาคมาเล่าเมื่อตอนเย็นนี้ ก็กราบขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูง ขอร่วมปัจจัย ทาสีตึกของคณา 15,000 บาทร่วมกุศลกับหลวงพ่อด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อพระจรสึกเรียบร้อยแล้วเรียนขอให้คุณพงษ์พัฒน์เป็นผู้มารับไปเพราะว่าดิฉันก็มาไม่ได้ติดงานสอนค่ะคุณพงษ์พัฒน์อยู่ที่ไหนมาตรงนี้สิ อยู่หรือเปล่าคุณพงษ์พัฒน์นี่เป็นลูกโยคีมาจากอเมริกาค่ะ มาอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ อยู่หรือเปล่าคะ ไปกราบใกล้ๆหลวงพ่อ จะให้เป็นผู้มาขอรับตัวพระจรไปเมื่อสึกแล้วในพิธีการสึกต่างๆก็มอบหลวงพ่อได้เมตตาเพราะดิฉันก็มาไม่ได้แล้วค่ะ
อ่า ไม่เป็นไร
ติดงานค่ะ
อ่า
ลูกโยคีทั้งหลาย ได้ จบทานกับแม่นะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิทัง วัตเมธานัง อาสวัคยาวหัง นิพพานังโหตุ อนาคเตกาเล ขอผลทานของข้าพเจ้านี้ จงสำเร็จประโยชน์แก่ข้าพเจ้า สมความมุ่งหมายโดยเร็ว ขอให้ข้าพเจ้า สิ้นอาสวะกิเลส เป็นสมุจเฉทประหาร ได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วเทอญ ค่ะพระจรก็
สาธุ
เคารพรักหลวงพ่อมากกับท่านพระครูให้ยกย่องชมเชยอยู่เสมอเจ้าค่ะ ฉันจะกราบนมัสการขอพระเดชพระคุณหลวงพ่ออย่างสูงค่ะ
มาฐานขยันไม่พัก ทาสีก็วันคืนไม่หยุดบอกให้หยุดก็ไม่หยุด แล้วมีเมตตาสูงด้วย มีสุนัขไทย 2-3 ตัวเข้ามาปล่อย มันจะเป็นขี้เลือนนิดหน่อย พระจรอุ้มเลย น่าสงสารน่าสงสาร แล้วพระจรเขาฉันอะไรนิดหน่อยนะสุนัขมาเต็มหมด มีเมตตาสูงคนละชิ้นคนละชิ้น สุนัขไทยเราก็รู้กันเนาะ สะอาดที่สุด พระจรอุ้มมากอดเลยพระจรเลย แล้วเขาก็พูดของเขาลำพันว่าน่าสงสาร น่าสงสารเธอ ถ้าเป็นพระไทยแล้วก็ ไปแม่ห่างเลย อันนี้ปฏิบัติธรรมมันเกิดจิตสำนึกหลายอย่างขยัน นี่ไปดูได้ทาสีวันคืน อาตมาบอกพักๆไว้ เบาๆไว้เธออย่าไปทำเลยไม่ได้ ตั้งใจแล้ว บอกเดี๋ยวให้พระมาช่วยเดี๋ยวให้ช่างมาช่วยไม่ องค์เดียว ทาไม่เหมือนกัน ทามาให้เลอะเปล่าๆเสียสี เปลืองสี เลยทาองค์เดียวเลย ทาเรียบร้อยไม่รู้เป็นช่าง ไอ้ความจิตละเอียดอ่อนเนี่ยทำทาแล้วสวยงาม แล้วสีก็ไปเอาอย่างดีด้วย ห้ามก็ไม่เชื่อ ต้องทาให้ได้ แล้วก็บอกเอ้าถ้าอย่างนั้นจะทาโรงเรียนสักหลังที่ยังไม่ได้สร้าง เลยบอกต้องเอาไว้โอกาสหน้า ถ้ากลับไปก่อน เดียวดีใจ ขยันเนี่ยโยมจำมาอย่างผู้ที่มีธรรมะขยันไม่พักไม่มีขี้เกียจหรอก คนที่เกียจก็คือไม่มีธรรมะมันต้องไปหาที่ไหนแล้ว นะโยมนะ ขยันมาจากไหนคะ ตอบไม่ต้องพูดเพราะเขาห้ามพูด ขยันได้มาจากขี้เกียจ ความสุขได้มาจากความทุกข์ ความรวยได้มาจากความจน แต่โยมไปคิดเอาเองไม่ต้องอธิบายเนาะ เดี๋ยวเรื่องมันจะต่อยืดยาวไป เราพักกันแค่นี้พรุ่งนี้เดินทางโดยสวัสดีมีชัยนะคะ ขอให้ปลอดภัย ให้ได้รับความสะดวก สองให้ได้รับความสบายเดินทางปลอดภัยชีวิตทรัพย์สิน มีที่พึ่งติดตัวไปถึงบ้านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแบงค์500เต็มบ้านทุกบ้านทุกบ้านขอสวัสดีนะ หน้าที่โรงเรียนนั้นเอาพระไปด้วยสิไม่ต้องมาเอาทีหลัง ไปได้ไหม ตรงนี้ใส่ลังหรืออะไรเอาเลย นะ เอาเลยเอาไปเลยไม่ต้องรอช้านี่มีบุญสักเนี่ยทำไมได้มาปฏิบัติธรรมไม่ได้หรอก นี่โยม องค์นี้เอาไปไหม เอาใส่ลังไป คุณแม่ให้ไหม คุณแม่จะให้เขาไหมองค์เนี้ย นี่คุณแม่จะให้เขาไปแล้วก็ทีหลังมามีใครช่วยนะ
สงวนลิขสิทธิ์เจ้าค่ะ
<laughs> องค์นี้ไว้ก่อนนะ อันนี้ไว้ก่อนต้องประมูลไหม <laughs> นี่แม่คุณไปบอกผอ.ผอแอนะ บอกมีบุญโรงเรียนนี่มีบุญมาก แหมพอนึกได้พระมาเลยเห็นไหม เห็นไหมมาเลยเห็นไหมสวยด้วย เอาไปเลยฮะไม่ต้องไปเอารถมาเสียค่าน้ำมันเพราะอยู่จังหวัดไกลจังหวัดเลยใช่ไหมคะ ไหนว่าไงคะ ไปเลยไปพร้อมกันเลย ไปพร้อมกันเลยเดี๋ยวเขาจะหาว่าตามโยมไปนะ เดี๋ยวจะหาไม่ได้เสียเกรด เอาไว้ไปวันหลังก็แล้วกันนะ วันหลังไปแม้จะไปพร้อมกันก็ยากอยู่ เดี๋ยวใครก็บอกแหมหลวงพ่อวันมาส่งเชิญแล้ว วันหน้าไป นี่โยม ไปบอกผอแอผอนะ บอกพระนี่ไปตั้งที่โรงเรียนรวยสะบัดเลย แล้วก็บอกเด็กเลยนะประกาศเด็กบอกพระองค์นี้รวย ให้เด็กช่วยสวดมนต์ด้วยบ้านช่องรวยหมดบอกผู้ปกครองด้วยนะ นี่กำลังหมอใน20 นิ้วที่ต้องการนะ แล้วก็ต้องการสุโขทัยต้องการปางมารวิชัยด้วยสมปรารถนา พออาตมาได้รับจดหมายปั๊บ เอ๊ะพระรุ่นนี้ไม่มีเลยเพราะไปหมดแล้วนะ โทรเลย เพราะว่าหัวจะมาเดี๋ยวนี้เขาจะออกเดินอยู่แล้วเนี่ยเขาจะออกเดินนะบอกมีพระไหม มาที่ร้านมีเปล่าหนูบอกเอามาองค์เดี๋ยวขอซื้อองค์ไปซื้อให้ชีหน้าตัก20 นิ้วอย่างนี้อย่างนี้ โอเค มาหาจวนไป เทียบจวนไม่ได้ เพราะเขามาออกมาแล้วก็ไม่ได้สิ เลยพอดีเลยไหม เลยอาตมาก็เตรียมสตางค์ไว้เยอะเลย เตรียมหาตังค์นับก็ไม่ค่อยจะพอร้อย เลยก็อธิษฐานจิตจะประคุณนะหลวงพ่อเอ้ย เดี๋ยวเรียบร้อย เลยอาตมาก็ลองกระซิบ ราคาองค์เท่าไหร่ ก็ต้องแกล้งถามสิโอ้ไม่ต้องแล้วถวายซะเลย นี่เทคนิค ไม่ต้องบอกบุญ มีเทคนิคการพูด เลยก็ถวายพร้อมสมาธิเลยเห็นไหมเนี่ยโชคดีนะไปเล่าให้บรรณฟัง ถ้าไม่มาปฏิบัติธรรมไม่ได้ ก็ดูสิอาจารย์ใหญ่วัดดงยาง อาตมาคิดมาวันที่4ก็โยมปุ่น บอกโหองค์นี้องค์ใหญ่จังเลยเนี่ยวันที่มันก็ตั้งก็แหมขวางเราไม่มีที่ปฏิปทาน ท่านไปนั่งอยู่งั้นน่าเกลียดเหลือเกินทำไง ใครมีบุญโปรดมาเอาหน่อยเถอะ ไปเข้าฝันอาจารย์ใหญ่วัดดงยางเลยเห็นไหมที่อ่านให้ฟังเมื่อคืนเห็นไหม ตีสองมาเลย ตีสองเอาสมภารมาเลยไปอยู่ที่วัดเดี๋ยวอำเภออะไรอำเภอบ้านตาก บ้านตากจังหวัดตากครับจังหวัดเลยใกล้กันไหม นะ ใกล้กันเหรอ ใกล้กันลองไปดูสิ ที่วัดยาง วัดดงยาง โรงเรียนน่ะอยู่ที่วัดนั้นเรียกว่าโรงเรียนวัดดงยาง ทำไมเขารู้เขาเคยมาปฏิบัติธรรมที่นี่ เลยที่นี่ก็ฝันว่าหลวงพ่อวัดอภวันมาบอกให้ไปเอาพระ บอกไปเอาพระที่ แล้วก็รุ่งเช้าวันที่5ก็ไปปรึกษาสมภารวัดนั้นที่โรงเรียนตั้งอยู่ โอ้โหเราอยากได้วัดวิหารต้องใช้องค์ใหญ่ๆลองดูสิตีสองมาเลย มาถึงนี่มากินข้าวนี่เรียบร้อย แล้วก็แห่กันไปเลยสมใจนึกที่สมกับความฝัน แต่พวกเราฝันต้องดูก่อนนะมาดูก่อนนะว่ามีพระหรือเปล่านะ ฝันให้มันถูกแบบหน่อย เดี๋ยวจะฝันมาไม่มีพระให้จะเจ้าเลยเนี่ย นี่ฝันมีพระนี่เลยให้ไปเนาะ ฝันถูก